สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าจะมาเล่าประวัติอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ค่ะ ถ้าพูดถึงอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะคะ เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักกันนะคะ วันนี้ค่ะร้อยเรื่องเล่าของเราก็จะมาเล่าประวัติของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ให้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ไอน์สไตน์นะคะเป็นชาวยิว เกิดที่เมืองอุลทางตอนใต้ของประเทศเยอรมันค่ะ เมื่อปี 1879 นะคะ ปีถัดมาค่ะ ครอบครัวนะคะ ย้ายไปอยู่ที่มิวนิกเพื่อประกอบธุรกิจผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้า ในวัยเด็กนะคะ ถือว่าเป็นผู้ที่เรียนรู้ได้ช้า เนื่องจากมีความบกพร่องทางการอ่านแล้วก็เขียนค่ะ จนครอบครัวนะคะกังวลว่าจะเรียนหนังสือได้หรือไม่ แต่เขานะคะก็ลบความกังวลเหล่านั้นด้วยความเก่งกาจทางคณิตศาสตร์เหนือเด็กวัยเดียวกันค่ะ เขานะคะชอบศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเอง ชอบแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนเป็นพิเศษค่ะ ไอน์สไตน์นะคะสามารถพิสูจน์ทฤษฎีบทเลขาคณิตได้ด้วยตนเองค่ะ ตั้งแต่อายุ 12 ปี และก็เชี่ยวชาญแคลคูลัสนะคะ เชิงอนุพันธ์และปริพันธ์ตั้งแต่อายุไม่ถึง 15 ปีค่ะ ไอน์สไตน์บอกในภายหลังนะคะ ว่าการเป็นผู้ที่เรียนรู้ได้ช้าในวัยเด็กเป็นผลดีกับเขาค่ะ การพัฒนาทฤษฎีของเขาก็เป็นผลมาจากความเชื่องช้านี่เอง เพราะเขานะคะมีเวลาครุ่นคิดถึงอวกาศ และเวลามากกว่าเด็กคนอื่นค่ะ ไอน์สไตน์นะคะ เป็นนักคิดตั้งแต่เด็ก เขาชอบปลีกตัวออกจากเด็กคนอื่นในวัยเดียวกันค่ะ ไปนั่งฝันเฟื่องแล้วก็ครุ่นคิดอยู่คนเดียว เขานะคะชอบเล่นเกมปริศนาอักษรไขว้ ชอบเอาชุดก่อสร้างของเล่นมาต่อเป็นโครงสร้างที่สลับซับซ้อนค่ะ ตอนอายุ 5 ปีนะคะ ขณะนอนป่วยอยู่บนเตียง พ่อของเขาค่ะ เอาเข็มทิศมาให้เป็นของขวัญ เขานะคะตื่นเต้นมากค่ะ ที่ได้เห็นพลังอันลี้ลับของมัน เข็มแม่เหล็กนะคะ ชี้ไปในทางเดิมเสมอค่ะ ไม่ว่าจะหมุนเข็มทิศไปทางไหนนะคะ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เบื้องหลังสรรพสิ่งอย่างแน่นอนค่ะ สิ่งพิศวงนี้นะคะ ตราตรึงอยู่ในใจของเขาตลอดมา และก็เป็นแรงขับเคลื่อนของเขาตลอดชีวิตค่ะ และนี่นะคะคือจุดเริ่มต้นของการอุทิศทั้งชีวิต ศึกษาเรื่องทฤษฎีสนาม เพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติค่ะ ไอน์สไตน์นะคะเป็นพวกหัวก้าวหน้าและรักอิสระ ไม่ชอบการเรียนที่อยู่ในกรอบแบบแผนดั้งเดิมค่ะ ไม่ชอบวิชาท่องจำ เขานะคะต่อต้านและก็ต่อสู้กับการใช้อำนาจบังคับทุกรูปแบบค่ะ เมื่อเข้าโรงเรียนที่เยอรมันซึ่งค่อนข้างเคร่งครัด จึงต้องประสบปัญหามากมาย ถึงเขานะคะจะทำได้ดีเยี่ยมในวิชาคำนวณ แต่ค่อนข้างแย่ค่ะในวิชาภาษาและวรรณคดี ความสัมพันธ์กับคุณครูผู้สอนนะคะมีปัญหาค่อนข้างมากเลยค่ะ เพราะเขาค่ะไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆ ไม่ปฏิบัติตามแผนแบบคร่ำครึ และต่อต้านการใช้อำนาจบังคับค่ะ ในสายตาคุณครูนะคะ เขาจึงเป็นนักเรียนขบถ ขนาดมีครูคนหนึ่งนะคะ เคยประกาศว่าคนอย่างเขาค่ะไม่มีวันได้ดิบได้ดี แม้กระทั่งคุณครูบางคนนะคะ ที่ชื่นชมในความอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ของไอน์สไตน์นะคะ ในที่สุดค่ะก็ยังขัดแย้งกันอย่างรุนแรงด้วยความหัวแข็งของเขาค่ะ ปี 1894 นะคะ ครอบครัวของไอน์สไตน์มีปัญหาด้านธุรกิจค่ะ จึงย้ายจากมิวนิกไปอยู่ที่อิตาลี ทิ้งหนุ่มน้อยวัย 15 ปีให้อยู่กับญาติ เพื่อเรียนชั้นมัธยมที่เหลืออีก 3 ปีให้จบก่อนค่ะ แต่ไอน์สไตน์นะคะได้ออกจากโรงเรียนกลางคันด้วยความอึดอัด เขานะคะขอจดหมายรับรองจากหมอประจำครอบครัว ว่าเขามีอาการเหนื่อยอ่อนทางจิตใจ และใช้จดหมายนั้นนะคะเป็นเหตุผลออกจากโรงเรียน ในช่วงวันหยุดคริสต์มาสปี 1894 ค่ะ และก็ไม่กลับไปอีกเลยนะคะ ไอน์สไตน์นะคะตามไปอยู่กับครอบครัวค่ะที่อิตาลี สัญญากับพ่อแม่ว่าจะเรียนหนังสือด้วยตนเองค่ะ และเข้าเรียนที่วิทยาลัยโพลีเทคนิคนะคะ ที่เมืองซูริกให้ได้ และระหว่างการรอเรียนต่อในปีถัดมานะคะ ไอน์สไตน์ได้เขียนบทความวิทยาศาสตร์ชิ้นแรกของเขาค่ะ เรื่องการตรวจสอบสถานะของอีเทอร์ในสนามแม่เหล็ก ด้วยวัยเพียง 16 ปีค่ะ ปี 1895 นะคะ ไอน์สไตน์สอบเข้าเรียนที่วิทยาลัยโพลีเทคนิคที่เมืองซูริกค่ะ แต่ไม่ผ่าน ถึงเขานะคะจะทำคะแนนได้ดีในวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ แต่ตกในวิชาวรรณคดีและภาษาฝรั่งเศสไปตามฟอร์มค่ะ จึงต้องกลับไปเรียนชั้นมัธยมอีกครั้งนะคะ ที่เมืองอารูประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ตามคำแนะนำของอาจารย์ใหญ่ของวิทยาลัยโพลีเทคนิคนะคะ ไอน์สไตน์ชอบโรงเรียนใหม่นี้มาก เพราะให้อิสระทางความคิดมากกว่าการรอบรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนนะคะคิดเชิงมโนทัศน์ การสร้างมโนภาพ และความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ไอน์สไตน์นะคะได้เรียนรู้จากการทดลองทางความคิด ด้วยการสร้างมโนภาพเป็นครั้งแรกที่นี่ค่ะ และสิ่งนี้เองนะคะที่ช่วยส่งเสริมให้เขากลายเป็นนักฟิสิกส์ยอดอัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค ก่อนอายุครบ 17 ปีนะคะ ไอน์สไตน์ให้พ่อยกเลิกการเป็นพลเมืองเยอรมันค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงนะคะ การถูกเรียกเข้าประจำการในกองทัพค่ะ ปี 1896 ไอน์สไตน์นะคะจบชั้นมัธยมด้วยเกรดที่ยอดเยี่ยม และก็ลงทะเบียนเรียนต่อในสาขาการสอนคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ที่วิทยาลัยโพลีเทคนิคค่ะ ซึ่งเขานะคะได้พบกับมารีมารีค่ะ ภรรยาในอนาคต และมาเชล กอสแมนนะคะ เพื่อนรักผู้ปราดเปรื่องด้านคณิตศาสตร์ และจดเลคเชอร์เก่งค่ะ ตลอด 4 ปีที่เรียนที่นี่นะคะ ไอน์สไตน์มุ่งมั่นในฟิสิกส์ ไม่ค่อยสนใจคณิตศาสตร์ โดดเรียนบ่อยค่ะ แต่อาศัยเลคเชอร์ของกรอสแมนนะคะทำให้เอาตัวรอดได้ ผลการเรียนฟิสิกส์นะคะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ส่วนคณิตศาสตร์นะคะก็พอใช้ได้ คะแนนรวมนะคะยังเป็นที่หนึ่งของชั้นเรียนค่ะ แต่ด้วยความขัดแย้งทางความคิดกับอาจารย์นะคะ จึงได้คะแนนวิทยานิพนธ์ต่ำมาก ทำให้เกรดเฉลี่ยนะคะผ่านเกณฑ์ เรียนจบไปได้แบบเฉียดฉิวค่ะ 10 ปีต่อมาค่ะ ไอน์สไตน์นะคะ จึงค่อยรู้ว่าเขานะคะพลาดอย่างมหันต์ที่มองข้ามคณิตศาสตร์ ทำให้เขาค่ะขาดความลึกซึ้งในบางเรื่อง จึงมีปัญหาอย่างมากค่ะ เมื่อต้องใช้ในการคิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพ หลังจากเรียนจบในปี 1990 นะคะ ไอน์สไตน์หางานในตำแหน่งอาจารย์เป็นเวลา 2 ปีค่ะ แต่ต้องพบกับความผิดหวังเรื่อยมานะคะ ระหว่างนั้นค่ะ เขาก็ได้เป็นพลเมืองของสวิตเซอร์แลนด์ โดยที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร ด้วยเหตุผลทางการแพทย์นะคะ หลังเป็นคนไร้สัญชาติมาหลายปี ขณะที่กำลังหมดหวังนะคะ กับการได้งานทำ กรอสแมนนะคะ ได้เขียนจดหมายมาบอกเรื่องตำแหน่งว่างของสำนักงานสิทธิบัตรที่กรุงเบิร์นค่ะ และด้วยความช่วยเหลือของพ่อนะคะของกรอสแมน ไอน์สไตน์นะคะ จึงได้ทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยตรวจสอบเอกสารระดับ 3 ค่ะ ก็คือระดับต่ำสุดนะคะ เขานะคะชอบและก็สนุกกับงานตรวจคำขอจดสิทธิบัตรค่ะ ทำงานในหน้าที่นะคะได้ดี จนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านเทคโนโลยีจักรกลในเวลาไม่นานนักค่ะ การทำงานที่สำนักงานสิทธิบัตรนะคะ แม้ไม่ได้เป็นอาจารย์สอนหนังสืออย่างที่ใจต้องการ แต่กลับเป็นโอกาสที่ดีมากของไอน์สไตน์ค่ะ 1นะคะ คืองานของเขาค่ะ ต้องเกี่ยวข้องคลุกคลีกับคำถาม เรื่องการส่งสัญญาณไฟฟ้า และการซิงโครไนซ์ทางเวลา ระหว่างระบบไฟฟ้ากับระบบทางกลค่ะ ที่เป็น2ปัญหาหลักนะคะทางเทคนิค ซึ่งเป็นจุดสนใจของการทดลองทางความคิดในยุคนั้นเลยค่ะ และในที่สุดนะคะ ก็ได้ชักนำเขาไปสู่บทสรุปอันลึกซึ้ง เกี่ยวกับธรรมชาติของแสง และความเกี่ยวพันพื้นฐานระหว่างอวกาศกับเวลาค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาค่ะทำงานตรวจสอบคำขอจดสิทธิบัตรได้เร็วมาก จนมีเวลาเหลือนะคะสำหรับการครุ่นคิดในเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ทุกวันค่ะ และไอน์สไตน์นะคะ ได้ใช้เวลา 7 ปีที่นี่อย่างสร้างสรรค์และก็คุ้มค่าที่สุด ไอน์สไตน์นะคะกับเพื่อนอีก2คน ได้ตั้งกลุ่มนัดพบปะพูดคุย ถกปัญหาด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ และปรัชญากันเป็นประจำเลยนะคะ ได้เรียกกลุ่มของตนเองว่า The Olympian Academy ค่ะ โดยกำหนดให้แต่ละคนนะคะไปอ่านหนังสือผลงานของบุคคลที่โดดเด่นและก็น่าสนใจ แล้วมาอภิปรายกันว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ มีผลงานของหลายคนนะคะที่มีอิทธิพลต่อความคิดและผลงานของไอน์สไตน์ โดยเฉพาะนะคะเดวิดเฮลมีและอาร์มิเนียนเคสค่ะ ในที่สุดนะคะไอน์สไตน์ก็ได้พัฒนาแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ของตัวเองขึ้นมา ประกอบกับนะคะความที่เป็นคนหัวก้าวหน้า และคิดนอกกรอบมาตั้งแต่เด็ก หลังจากนั้นอีกไม่นานนะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญของวิทยาศาสตร์จึงกำเนิดขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติไอน์สไตน์ค่ะ นี่ก็เป็น EP แรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมี EP ที่ 2 ต่อมานะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ